ผมร้าน Terbikeshop นะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่ 2 คันเลยวันนี้ เป็นตระกูล 650 ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ต่างกันที่ปีนะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกก่อนเลยไหมคันแรกจะเป็นเจ้า CBR 650R นะครับ ปี 2020 นะครับ สีดำดุเลย
โฉมที่เราคุ้นเคยกันนี่เองครับสองตา ยอดฮิตตลอดกาลนะครับผมสภาพรถคือสวยเลย นี่มีตัวอะไรไม่รู้ ดักแมลงดักแมลง
ดักแมลงดักแมลงกันแมลงเข้า
เดี๋ยว <laughs> มีให้ด้วยนะครับผมปิด
<laughs>
กันแบบเข้าไปในลำแอร์นี่ความคิดแบบ genius นะครับผม
ใช่ครับผม
ใส่มาแบบจ้าบๆไปเลย หมุดด้านหน้านี่เป็นสีแดงด้วยนะครับเฟี้ยวมากแปะสติ๊กเกอร์มานะครับผม ตัวรถมีท่อไดโวมาให้ด้วย แบบนี้ไทเทเนียมลั่นๆกันเลยทำ slip-on มาทั้งแท่ง
สวยๆเลย
ราคาเงินสดคันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ราคาเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่ 209,000 บาทนะครับ
ฟังไม่ผิดนะครับ
ราคา
ปี 2020 209,000 บาทเท่านั้นเอง ตาม detail เดิมเลยครับ ที่เราเคยลงไว้นี่มีตาแมวให้ด้วย ใครกำลังหาอยู่นะครับ ช่วงนี้โอ้650กำลังเผ็ดดูเดือดเผ็ดมันนะครับ รีบเข้ามาทักจับจองเข้ามา นี่ป้ายเป็นแบบพับได้ โอ้แม่เหล็กเขา
แข็งปัก
โอ้โหแข็งเอาเรื่องแข็งเอาเรื่องแข็งเอาเรื่อง โอเคถือว่าผ่านนะครับ ใช้งานได้โอเคเลย
ย่างเหลือๆโซ่แน่นๆเลย
ใช่ โซ่เตอร์ยางพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีใส่ตรงนี้มาให้ด้วยพวกความจ้าบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ทำอะไรนะ นี่แข็งใสๆนะครับ สภาพรถคือสวยเลย ตามรูปเลย ตัวจริงจะสวยกว่าในคลิปอีกนะหากถ้าเกิดจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ยินดีเลยครับ ร้านอยู่กนมเขตหนองจอกนะครับผม มีครอบถังให้ด้วย กุญแจ2ดอกนะครับผมให้มาอย่างนี้เลยจากโรงงานมาดูกันดีกว่า นี่ดูให้ดูครับ อยู่ครบ ตัวนี้จะเป็นรถสภาพดีเลยนะครับผม ไม่มีจอดตากแดดเลย มาดูกันดีกว่าว่าวิ่งเท่าไหร่
เลขไมล์คันนี้นะครับ 16,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับโอ้โห
นี่แหละครับเคล็ดลับครับว่าทำไมเอ้ยสภาพมาถึงสวยขนาดนี้เพราะเขาวิ่งน้อยนี่เองปี 2020 นะครับ
วิ่งน้อยมาก ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ
ไดโวสลิปออนไทเท
ไดโว เสียงดุดันตามสไตล์ไดโวนะครับ
พอประมาณ
โอเคถ้าใครกำลังหา CBR 650R ตัวสีดำดุๆแบบนี้สไตล์แดงดำนะครับผมอย่าลืมทักกันเข้ามาได้เลย 209,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเงินสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์สามารถทักเข้ามาได้เลย มีราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษรอคอยกันอยู่นะครับโอเคจบไปสำหรับ CBR 650 2020มาดูคันด้านข้างดีกว่า
มา คันนี้นะครับเป็นเจ้า CB 650F นะครับปี 2018สีดำเหมือนกันเลย ล้อทองอลามมาเลยแต่ไกล
ครับผมราคาเงินสดเท่าไหร่เอ่ย
ราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 159,000 บาทครับผมเอาไปเลย
ครับ
ราคานี้
159,000 บาทเท่านั้นนะครับใครกำลังหาตัว F แบบเอ้ยอยากได้ naked 4 สูบขับสบายหน่อย
อืม
โฉมจับจ้าบหน้าแหลมๆแบบนี้ มาแล้วนะครับปี 18 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อน 5 ปีเลย ไงก็รีบทักเข้ามาจับจองนะครับกลุ่ม 4 สูบช่วงนี้มาแรงครับผมอันนี้ก็กำลังใครหารถออกทริปหน้าหนาวอยู่
เดือดเดือด อืม
รีบเลยผมบอกให้ตอนนี้
ใช่มัน ฤดูการเที่ยวแล้วตอนนี้
เข้าใกล้ฤดูการเที่ยวแล้วนะครับนี่ก็ ปลายเดือน 10 แล้ว มาดู detail รอบคัน เป็นล้อทองนะครับทำมาสวยเลยเป็นทองเงานะครับผม ดูดีเลยแหละ รถพื้นฐานท่อเดิมนะครับผมเครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นแน่นอนนะฮะพอท่อเดิมก็จะตัดปัญหาเรื่อง วาล์วไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผม นี้ไฟเป็นแบบอะไรอ่ะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมทรงมัดแต่งนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็เรียกตามเขา โคตรจ้าบ มีกันเดดมาให้ด้วยนะครับทำงานคู่กันเนาะเพราะเป็นท้ายสั้นแล้วมันจะได้ไม่ ข้ามมาหาคนซ้อนนะครับผมอันนี้คนนี้เจ้าของการเนี่ยเขาน่าจะรักแฟนนะครับสายรักแฟนนะครับผม
อ่า อ่าใช่ครับ
มาดูด้านข้างครับเหมือนกันนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์จะแทบจะไม่ต่างอะไรกับตัว 650R กันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะใช้กันยาวๆครับเครื่องบล็อกนี้แน่นอนว่าทนอยู่แล้ว สวยงามนะครับในข้างโอเครถปี 2018 สภาพนี้คือดีเลย ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับดูเบาะ โอเคคันนี้ เออเดี๋ยวดูนี่หน่อย โอเคครับเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยไหนลองดูสิ
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 18,000 กว่ากิโลเท่านั้น
โอ้คันนี้ก็วิ่งน้อยนะเนี่ยมีกุญแจให้ 2 ดอกนะครับผม
เออ
ถือว่าโอเคเลยโอเคเลยทั้ง2 คันนี่วันนี้เราเปิดการขายรถสภาพดีไมล์น้อยทั้งคู่เลยนะ
ครบเลย ใช่ ดีมากใช่ครับผมแบบ
โอเคเดี๋ยวผมขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ เป็นรถท่อเดิมนะ แป๊บนึงนะครับตามสไตล์ Honda ท่อเดิมเสียงเงียบมากนะครับ แทบไม่ดีเลย โอเคสำหรับ
โอเคครับ
ท่อเดิมก็จะประมาณนี้ครับเสียงแบบเงียบๆแบบดุดันก็ยังสัมผัสได้ถึงความเป็นสี่สูบนะครับผม
บะ ใช่ครับผม
โอเคนะดูด้านหน้าดูความเท่ เป็นชิวหน้าแต่งแบบนี้นะครับไฟ2ชั้นสไตล์ Honda เลยใช้กันยาวๆนะครับ กามานามีมาให้ด้วยกันล้มพร้อมเลย อ่ะโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับกับราคาเงินสดเท่าไหร่
159,000 บาทเท่านั้นครับผม
159,000 เท่านั้นนะครับโอเคหากใครสนใจรถทั้ง2คันอย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ที่ร้าน Terbikeshop ของเราได้เลยนะครับตอนนี้ประจำการเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังอัปเดตเข้ามาที่หน้าเพจเลยนะครับใครหาอยู่นี่
ใช่เลยครับผม
รีบเลยรีบให้ไวเลยเพราะช่วงนี้เปิดรถใหม่มาจะหมดตลอดเลยนะ
ครับ เปิดปุ๊บไปปั๊บ
คนทำรถนี่แบบว่าไม่หวัดไม่ไหวแล้วดูหน้าตาน้องก็แบบเหนื่อยแล้วนะต้องมายืนถือไม้ด้วยครับตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว
อ่า
โอเคไงฝากช่องทางติดตามร้าน Terbikeshop ไว้ด้วย
โอเคก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาจะอัปเดตเรื่อยๆครับจะอัปเดตให้ไวที่สุดเลยเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถแบบว่ายอดนิยมนะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็มีทั้ง
ก็
TikTok YouTube อะไรก็ว่ากันไปเนาะสะดวกช่องทางไหนก็
ใช่ครับผม
ติดต่อมาได้เลย
ได้เลยครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับผม
ครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ เดินไป